พายุจะยังไม่จบใช่ไหมคะอาจารย์คะอีกหนึ่งลูกที่อาจารย์บอกว่าก็ก่อตัวขึ้นแล้วแล้วก็ต้องรอติดตามทิศทางต่อไปนะคะ
ยัง ครับ เพราะฉะนั้นมีการก่อตัวแล้วความแรงนี่ยังวัดไม่ได้ประมาณไม่ถูกนะครับแต่ว่ามันเริ่มก่อแล้วเป็นดวงตานะกลมๆหมุนได้แล้วนะฮะอยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะในเดือนตุลาคมเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่ทำให้พายุน้ำที่จะนำเข้าจากต่างประเทศนั้นเบาหรือแรงครับ1
อืม
ถึง 7นะครับน้ำทะเลหนุนสูงนะต้องช่วยกันระมัดระวังนะปทุมนนท์กรุงเทพครับปากน้ำนี่ก็รับภาระหนักอยู่แล้วมีน้ำรั่วเข้าไปอยู่หลายพื้นที่ฮะก็เหมือนเดิมฮะเหมือนช่วงที่ผ่านมา ส่วนภาคใต้ก็เอาไว้ปลายเดือนตุลาแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะลมหนาวมา